พังแล้ว พังยับ รอกลับสภาพเดิม และนี่ก็คือเหตุการณ์ทั้งหมดที่ได้เกิดขึ้น
เคลียร์ก่อนครับ จอดรถ จอดรถเลย
ครับ
ลงมาเคลียร์ก่อน คุณขับรถยังไง เมาใช่ไหม
ผมขอโทษนะ โอ้ยเหนื่อยครับ
ผมก็มาเลนของผมดีๆ
ครับ ขอโทษครับ
ชุดแตกหมดเลยคุณ
ก่อนได้ไหม
ผมยกเอง
ครับ อืม
คุณมาผิดเลนคุณยอมรับไหม คุณเมาใช่ไหม
ครับครับ ผมก็
เมา
กินมาอยู่ครับแต่ว่ามัน พวกนี้ ผมเจ็บเหมือนกัน
ดูครับทุกคน เมาเหล้าแล้วขับรถมาผิดเลนอย่างแรงครับ คุณจะรับผิดชอบผมยังไงเนี่ย
เดี๋ยวยก คันนี้ขึ้นขึ้นก่อนครับ
ครับ และนี่ก็คือเหตุการณ์ที่ได้เกิดขึ้น เมาแล้วขับ เสือกขับ ทำไม รถกูพังยับเลยสัตว์เอ้ย หลังจากนั้นผมก็ให้คุณตำรวจมาไกล่เกลี่ย แล้วไปเคลียร์กันที่โรงพัก ดูทรงเขาคนนี้เมาหนักชัดๆ คุณตำรวจครับ เอาเขาเข้ากรงขังที ซึ่งในวันที่เกิดเหตุนะครับ ตรงกับวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนซึ่งเป็นวันที่ครบรอบหนึ่งเดือนของรถผม ซึ่งรถผมเนี่ยได้ออกมาเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม บอกตามตรงเลยครับ รถครบรอบหนึ่งเดือน ซวยทันที ด้วยความอัปรี แขนซ้ายเคล็ด ขาขวาเดินกระเพก เจ็บทั้งใจ เจ็บทั้งตัว ซึ่งผมโดนราคาซ่อมไปที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อยหกสิบ บาท เจ็บจี๊ด สัตว์เอ้ย ซึ่งในราคานี้ผมต้องรอประกันฝั่งเขาคุมราคาอีกที ต้องรอไปอีกหนึ่งสัปดาห์ ควยจริงๆ ซึ่งผมก็ต้องยอมสำรองจ่ายไปก่อน เพื่อให้ได้รถกลับมาเร็วที่สุด เพราะผมจำเป็นต้องใช้รถในการขับขี่ไปทำงาน อ้อ ลืมบอกไป ผมได้ค่าสินไหมทดแทนเป็นเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท มันไม่คุ้มหรอกครับกับราคาที่ต้องจ่าย กับการเสียเวลา ซึ่งรถผมเนี่ยจะใช้เวลาซ่อมประมาณ ยี่สิบ วัน หรือเร็วที่สุดก็คือ สิบห้า วันครับ ทางร้านแจ้งมาอย่างนี้ หากท่านใดนะครับ เจอประสบการณ์แบบนี้ช่วยบอกผมทีครับ ว่าประกันใช้เวลาคุมราคานานเท่าไหร่ และราคาที่จะได้จะต่ำกว่าราคาที่เราเสนอให้ไปหรือไม่ และเมื่อประกันคุมราคาเสร็จแล้ว ผมจะได้เงินจากประกันกี่วันหลังจากคุมราคา ช่วยบอกหน่อยนะครับ ผมเครียดมากต้องใช้เงินสำรองตัวเองออกไปหมดเลย ซึ่งไอ้หมื่นห้าแม่งไม่พอว่ะ และหากท่านใดชอบใจคลิปนี้ โปรดช่วย Subscribe และกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ถ้ารถซ่อมเสร็จแล้ว ผมจะพาทุกท่านออกเดินทางไกล ไปเยี่ยว เอ้อแวะไปเที่ยวที่ไกลๆ แน่นอน
ลายกระเด้งจังไอ้เหี้ย